เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น นิตยสารลาภลอยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2567 ครับ ใบแรกเราไปดูปกของใบนี้กันนะครับ ในวงกลมนะครับจะมี 1 6 0 5 และ 7 นะครับ ส่วนทางด้านล่างนะครับเป็นชุด 3 ตัวชุดเลขสวยนะครับ 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ เด่น 6 เด่น 0 และก็เด่น 5 ครับ ศิลาเลขนะครับ รอบนี้เด่นเหนือให้ 352 362 54 52 56 51 04 01 06 02 เด่นใต้นะครับ 95 65 92 96 97 67 66 แล้วก็ 62 นะครับ ในวงกลมจะเป็นตัวเด่นครับ เลขดารา 20 ชุดพิเศษชุดรางวัลที่ 1 และก็ชุดรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ตามนี้เลย ส่วนใบนี้จะเป็นโชคชะตาราศีนะครับ คนมีลาภประจำวันเกิดนะครับ ประจำวันราศีนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของอาม่าให้ลาภครับ ให้ 08 58 02 07 03 04 06 01 52 54 57 56 53 51 702 และ 752 จับวางนะครับให้ 1565 เป็นข้อมูลหลัก 10 นะครับ 11 17 12 16 14 13 61 67 62 66 64 63 ชุด 3 ตัวจะเป็น 512 แล้วก็ 562 ครับ ชุดเดียวครับ 512 นอนมาครับให้ 65 67 62 64 63 15 17 12 14 13 ชุด 3 ตัวจะเป็น 467 และ 417 ครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นอาจารย์ฟ้าสั่งนะครับ ให้ชุดคู่มาครับ 87 81 86 คู่เงินนะครับ 47 41 46 แล้วก็อาจารย์โชคเงินแสนนะครับ ให้ 987 87 84 32 แล้วก็ 83 มาครับ คนตาทิพย์นะครับ ข้อมูลหลัก 10 ให้ 75 74 73 77 71 72 76 95 96 92 97 91 93 94 ชุด 2 ตัวท้ายนะครับ ให้ 59 แล้วก็ 89 58 56 57 52 88 86 87 และ 82 ครับ ลาภลอยฟันธงนะครับให้ชุด 2 ตัวและก็ 3 ตัวนะครับ 61 67 62 64 63 66 367 364 ชุด 2 ตัวท้ายนะครับ 59 89 58 57 56 52 88 87 82 และก็ 86 ครับ โยนเหรียญกลางอากาศนะครับ 01 หัวนะครับ 07 04 02 03 51 ก้อย 57 54 52 53 เบิ้ล 00 55 นะครับ ชุดวัดดวงครับ 92 95 97 99 62 65 67 69 เบิ้ล 99 และก็ 66 มาครับ ส่วนใบนี้จะเป็นดัชนีโชครายวันตามนี้เลยนะครับนำมาฝากครับ และทางใบต่อไปนะครับเป็นข้อมูลชุดพิเศษชุดรางวัลที่1นะครับเป็นชุด2ตัวและก็ชุด3ตัวครับ 1 2 5 2 6 2 1 7 5 7 6 7 1 4 5 4 6 4 4 1 2 3 5 2 1 6 2 4 1 7 3 5 7 1 6 7 4 1 4 3 5 4 1 6 4 ครับ ต่อไปเป็นเลขพระบอกนะครับให้ 01 02 04 03 05 07 502 และ 507 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวครับให้ 68 65 66 62 67 69 ชุดเด็ดชุดเดียวทีเด็ดนะครับกับ 65 ลาภลอยฟันธงครับข้อมูลหลัก 10 ให้ 16 17 12 13 14 8 1 7 หลัก 10 ท้าย 2 ตัวครับให้ 82 85 88 86 และก็ 89 ลาภลอยปักหลักนะครับข้อมูลหลัก 10 ให้ 71 91 77 72 73 74 97 93 92 94 ชุด 877 และก็ 897 ครับ ลาภลอยปักหลักนะครับข้อมูลหลัก 10 ท้าย 2 ตัวครับให้ 27 37 29 25 28 26 39 35 38 และก็ 36 มานะครับสำหรับลาภลอยปักหลักเลขท้าย 2 ตัวครับ ต่อไปเป็นแนวทางข้อมูล เลขดับนะครับตามนี้เลยนำมาฝากเหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางของ ข้อมูลเลขดับนะครับ เรานี้เป็นงวดประจำวันที่ 16 เมษายนนะครับ ใบต่อไปเป็นหน้านี้อย่ามองข้ามนะครับ หลัก 10 บนครับให้ 19 15 17 11 12 14 16 18 13 ท้าย 2 ตัวนะครับ 87 57 88 89 85 86 59 58 55 และก็ 56 ฝันดีฝันเงินนะครับ 47 57 07 67 17 77 97 เน้น 57 นะครับ ฝันทองครับ 35 95 85 65 25 55 35 เน้นจะเป็น 95 นะครับ ยาใจคนจนครับให้ 41 547 47 42 44 43 และ 46 ยากมลคนยากครับ 32 35 39 38 36 และก็ 37 ครับ ช็อตเด็ดลาภลอยครับ 56 57 54 52 53 457 454 ทิ้งทวนท้ายเล่มนะครับ ชุด 3 ตัวจะเป็น 902 907 904 02 07 และก็ 04 ครับ แนวทางใบต่อไปครับเป็นเลขแสนเฮงนะครับ ให้เหนือข้อมูลหลัก 10 นะครับ 63 53 64 67 62 52 57 54 964 954 ข้อมูลหลัก 10 ล่างนะครับ 92 52 95 98 96 56 58 55 แนวทางท้ายเล่มครับ ส่วนใบนี้จะเป็นใบฟรีของลาภลอยนะครับ ให้ 02 52 เน้น 02 นะครับ 04 03 07 57 53 54 ชุด 904 แล้วก็ 954 ครับ อีกหนึ่งใบนะครับเป็นแนวทางท้าย 2 ตัวนะครับ ชุด 2 ตัว 67 97 เน้น 67 นะครับ 69 65 68 98 95 และก็ 95 และก็ 99 นะครับ ในวงกลมจะเป็นตัวเน้นสำหรับรอบ 16 เมษายนนี้นะครับ